ขบวนสี่เอ้ย 1403
นะครับ ขบวน 1403 นะครับ มาในเวลา 1 ทุ่ม 17 นะครับ แล้ว โอ้สนั่นไปทีนึงนะครับ มืดมาก ว่านะครับ อานต้ม 4409 ตู้ปตทส สองตู้ นะครับ สวยงามนะครับขบวนนี้ รอพิเศษนานๆที่จะมา1 ทุ่ม ชนะชนะชนะ